แล้วเขาไม่เคยยอมให้ใครทำก็ตื้อจนเขาให้ทำนะคะห้องพยาบาลกับห้องน้ำเวลาพุทธศาสนิกชนไป เ, เกิดความ ลำบากในเรื่องนี้มากนะคะแล้วก็เราก็จะร่วมกันสร้างพระเบบี้บุดดาหรือพระพุทธเจ้าน้อยในองค์ใหญ่ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการบูรณะครั้งที่สามตั้งแต่พระพุทธเจ้าปรินิพพานการบูรณะครั้งนี้ครั้งที่สามเขาไม่เคยให้ใครบูรณะเลยประเทศไทยเป็นประเทศแรกที่ได้บูรณะเพราะคนแรกที่บูรณะคือพระเจ้าอโศกมหาราชสามร้อยปีหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานต่อมาคือเมื่อห้าสิบปีที่แล้วคือท่านอูถัน เลขาธิการสหประชาชาติแล้วไม่เคยให้ใครประเทศไหนบูรณะเขาให้ประเทศไทยเป็นประเทศแรกเป็นการบูรณะครั้งที่สามเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าน้อยนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของการบูรณะครั้งที่สามเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและถวายเป็นพระกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระราชินีนาถนะคะก็เลยขออนุญาตว่าถ้ารายละเอียดเดี๋ยวดูที่เต็นท์ด้านหน้าเนี่ยค่ะอยู่ด้านขวามือจะมีรูปภาพให้เห็นได้ชื่นใจตอนนี้ก็โดยสรุปนะคะว่า ขณะนี้เนี่ย ก็ ต้องเรียนว่า มาถึงคำถามคำที่คุณจอมเกริ่นไว้ว่า ก็มีความรู้สึกว่า ได้มีโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่ได้รับใช้พระพุทธศาสนา เล็กๆถ้าเทียบกับทุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี้เนี่ยดิฉันถือว่าดิฉัน ได้ทำงานให้พุทธศาสนาเนี่ยน้อยมากนะคะแต่ก่อนตอน คุณพ่อคุณแม่ก็จะสร้างวัดก็ก็จะทอดกฐินสร้างวัดสร้างโบสถ์อะไรกันหอระฆังอะไรเงี้ยก็เป็นประจำก็เท่านั้น แต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่เราได้ทำบุญนะคะกับ เรียกว่า กับ สถานที่ที่ประสูติและได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดพระธรรมคำสอนมากขึ้น วันนี้เนี่ยถ้าถามว่าสุดารัตน์ได้อะไร จากการปฏิวัติห้าปีเจ็ด หกปีเนี่ยจะเจ็ดปีเนี่ยนะคะ ดิฉันเปลี่ยนไปนะคะ เดี๋ยวนี้ใจเย็น เขาจัดมาสิบเดี๋ยวนี้ก็อาจจะเฉยๆนะคะ เริ่มรู้จักคำว่าอภัยทาน นิ่งขึ้นใจเย็นขึ้นนะคะแล้วก็ ไม่ไม่ไม่ปี๊ดง่ายเหมือนแต่ก่อนนะคะใจเย็นนิ่งแล้วก็ให้อภัยมองทุกคนอย่างเข้าใจคนที่เขาไม่เคยดีกับเราตอนที่เรามีตำแหน่งวันนี้เขาร้ายกับเราในวันที่เรา ตกอับ ก็มองเขาอย่างเข้าใจซึ่ง อันนี้คือสิ่งที่ ดิฉันคิดว่าถ้าสำหรับตัวเองนะคะมหาศาล ในชีวิตนี้ที่ได้ ที่ได้เข้าใจ พระธรรม แล้วได้นำพระธรรมมาปฏิบัติแล้วความสุขอยู่ที่เรา การเมืองที่มีความเปลี่ยนแปลงนั้น ก็จะมีค่ายมีสี ดิฉันเจอบ่อยๆที่ไปทานอาหาร คนที่เขาอยู่ต่างค่ายต่างสีพอเห็นเราปั๊บเขาก็ <laughs> อย่างเงี้ยนะคะ เราก็มองเขาอย่างเข้าใจถ้าเป็นแต่ก่อนนะไม่ยอมนะคะลองมาอย่างนี้ใส่หน้านี่สงสัย <laughs> จะได้สวยงามกันแต่เดี๋ยวนี้มองอย่างเข้าใจแล้วก็คิดว่าเขานั่นแหละทุกข์ เราเนี่ยไม่ทุกข์นะคะเราทานข้าวเรายังทานข้าวกับลูกยิ้มแย้มแต่เขาเนี่ยเห็นหน้าเราเขาทานข้าวไม่ลงเพราะฉะนั้นเขาทุกข์เราไม่ทุกข์นะคะอันนี้คือคุณค่ามหาศาลสำหรับตัวเอง แล้วก็ส่วนที่สองคือที่เราได้บูรณะปฏิสังขรณ์ซึ่ง ไม่มีใครในโลกนี้ได้ ชาติไหนในโลกนี้ได้รับสิทธินี้คนไทยได้รับสิทธินี้ดิฉันเลยตั้งใจว่า จะขอโอกาสนี้เนี่ยทำงานส่วนนี้เนี่ยที่ได้ตั้งใจแล้วเนี่ยเพื่อ ถวายเป็นพุทธบูชาแล้วก็เป็นการทำงานเพื่อถวาย พระพุทธศาสนาเนี่ยเล็กๆเนี่ยให้จบเพราะว่าถ้าไปรับตำแหน่งทางการเมือง ลองมาทำงานแบบนี้ออกมานั่งแบบนี้เขาก็จะดอกอีกฝั่งหนึ่งก็จะมาด่าละเนี่ยมาสร้างภาพเนี่ยเห็นไหมนี่มาอย่างงู้นอย่างนี้ก็เดี๋ยวก็จะเป็นประเด็นของดีๆก็จะเสีย แล้วดิฉันก็คิดว่าในชีวิตนี้ เป็นรัฐมนตรีมาเยอะแล้วค่ะเป็นสสก็เยอะแล้วหลายสมัยรัฐมนตรีก็หลายกระทรวง การเป็นรัฐมนตรีนั้นง่ายมากกว่า การที่เราจะได้มีโอกาส บูรณะที่ประสูติพระเจ้าเป็นเรื่องยากมากกว่าในชีวิตนี้ดิฉันคิดว่าในโอกาสในชีวิตของดิฉันก็คงมีครั้งเดียวเท่านั้นเอง นั้นก็เลยขอว่า ถึงแม้ว่าจะปลดล็อกแล้วถามว่าดีใจไหมที่เราได้กลับมาเป็นพลเมืองเต็มขั้นดีใจแต่ขอเบรกงานการเมืองไว้ถือว่าโอกาสยังมีในอนาคตแต่การบูรณะปฏิสังขรณ์ที่ประสูติมีโอกาสเดียวในชีวิตก็ขอทำให้เสร็จนะคะก็เลยเป็นที่มาที่ไปทั้งหมดแล้วต้องขอขอบคุณว่า พระธรรมคำสอนนะคะได้ ได้ เปลี่ยนชีวิตดิฉันจริงๆทำให้ชีวิตมีสุขขึ้นจริงๆนะคะแล้วก็ถ้าเราได้ถ้าได้ยิ่งไปอ่านความหมายของพุทธวจนะหลายๆตอน ก็คืออย่างที่พระคุณเจ้าท่านได้ได้เทศสักครู่นี้ว่าจริงๆก็คือการที่ ค้นหาตนตัวเองแล้วก็พยายามทำให้ตนเองนั้นมีความสุขใจแล้วก็คิดบวกคิดโลกมองโลกในแง่ที่ดีทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นไม่เบียดเบียนคนอื่นอันนี้ดิฉันคิดว่า ชีวิตดิฉันเปลี่ยนละ ตรงนี้คือถือว่าคุณค่าที่สูงที่สุดในชีวิตแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ขอบพระคุณคุณหญิงมากครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุผลที่ทำให้ทางยูเนสโกยอมที่จะให้เข้าไปบูรณะอาจจะพูดได้หรือเปล่ายังไงเชิญครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะกับกับนมัสการพระคุณเจ้านะคะ
เสียง
ค่ะ
สองสิเอาอันนี้ก็ได้พี่
ยก อืม มันอยู่ที่ก้นมัน
ค่ะได้ได้แล้วไหมคะ ค่ะกราบนมัสการพระคุณเจ้าอีกรอบค่ะค่ะก็ ก่อนจะถึง สิ่งที่คุณจอมแนะนำอยากจะให้ ถ่ายทอด ความเป็นมานะคะก็อยากจะ ต่อจากพระเดชพระคุณ สักนิดหนึ่งนะคะว่า ตัวดิฉันเองนั้นเนี่ย ถือว่าได้พระธรรมนะคะ อย่างที่ ที่เห็นชัดนะคะเพราะว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยคือ เรา มีความสุขมากขึ้น จากการที่ได้ นำพระธรรมมาปฏิบัติใจเราเป็นสุขมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรู้จักการปล่อยวางรู้จักสิ่งที่เป็นไปนะคะ แล้วก็ อย่างที่พระคุณเจ้าได้ได้กล่าวนะคะ อนิจจังทุกขังอนัตตารวมทั้งสิ่งที่มากที่สุดก็คือเรื่องของความเมตตาความกรุณาการให้อภัยนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยดิฉันคิดว่า ยืนยันว่า สำหรับ พุทธธรรมพุทธศาสตร์พุทธธรรมนั้นสำหรับตัวเองเนี่ย ได้ผลนะคะแล้วก็ ทำให้มีความสุขมากขึ้นใจเป็นสุขมากขึ้นนะคะแล้วก็มีความมั่นคงในหรือความแข็งแรงในจิตใจมากขึ้น แต่ก็อยากจะนึกเผื่อไปถึงบ้านเมืองนะคะอย่างที่คุณจอมได้เกริ่นไว้ตอนต้น จริงๆแล้วนะเหตุการณ์บ้านเมืองที่มีความ ขัดแย้งมีความเห็นต่างกันก็ต้องบอกว่ายุคนี้เนี่ยอาจจะเป็นยุคที่ รุนแรงมากที่สุดยุคหนึ่งนะคะแล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าเราจะหาทางออกได้หรือไม่ แต่ถ้าเรามานั่งย้อนกลับไปคิดเนี่ย เราจะรู้สึกได้ตรงกันว่าแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาให้กับประเทศชาติได้เนี่ย ถ้า ทุกฝ่ายได้ยึดพระธรรมคำสอนได้รู้จักนะคะการที่จะให้ความเข้าใจในแต่ละความคิดของแต่ละฝ่าย มีความเมตตา นะคะมีความกรุณา แล้วก็ มองกันอย่างเข้าใจและให้อภัยเนี่ย ดิฉันคิดว่าทางออกของประเทศเนี่ย ก็จะเกิดขึ้น ได้อย่างแน่นอนนะคะก็ ทางรอดทางเดียวก็คือการใช้หลัก พระธรรมใช้หลักศาสนาพุทธเข้ามา ทั่วโลกได้ยกย่องนะคะ วันวิสาขบูชาโลกเนี่ยถือเป็นวันสันติภาพ ของโลกด้วย เราจะเห็นว่าณสถานที่ประสูติอย่างที่ลุมพินีเนี่ยเขาจะมีไฟสันติภาพ โดยที่องค์การสหประชาชาติเนี่ยได้กำหนดให้ ศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาแห่งสันติภาพ นะคะ และประเทศไทยเป็นประเทศพุทธ สันติ ยังไม่ เกิดนะคะ ก็ต้องหันกลับมาดูตนเอง ว่าเราลืมรากเหง้าของตัวเราเอง เราใช้อารมณ์เหนือเหตุผลนะคะ เราใช้ จิตนะคะที่ใส่จิตที่ปรุงแต่ง เหนือ ความจริง วันนี้ถ้าเรากลับมา ยึดหลักพระพุทธศาสนา นะคะ รู้จักการพิจารณาการใช้เหตุผล ใช้หลักเมตตา ใช้หลักกรุณา แล้วก็ใช้ การอภัยนะคะ ก็คงจะเป็นทางออกของประเทศได้นะคะ ก็ดิฉันก็มองคิดว่าตัวเองเนี่ย สุขแล้วก็อยากให้ประเทศเนี่ยคลายความทุกข์ด้วย โดยใช้ หลักพระพุทธศาสนานั่นเองนะคะ แล้วก็อยากจะเชียร์ต่อนิดนึงได้ไหมคะว่าที่ ท่านว่ากันว่าเนี่ยเราจัดปีละหนใช่ไหมคะ ในวันวิสาขบูชา ก็อยากจะชวนกันว่าเป็นไปได้ไหมคะ ถ้าเราจะจัด ถ้าเราจะมีที่รวมนะคะ ปกติเราก็ไปวัดอยู่ เราใช้วันอาทิตย์เนี่ยที่เป็นวันหยุดของทุกคนเนี่ยเป็นวันครอบครัว และเป็นวันที่เราจะ ประกอบ ศาสนกิจอย่างใดอย่างหนึ่งด้วยกัน อาจจะสวดมนต์เล็กน้อย นั่งสมาธิเล็กน้อยร่วมกันนะคะ ตอนเช้าก่อนที่จะไปทำกิจกรรม ทางครอบครัวร่วมกัน ตอนที่ดิฉันอยู่ทางที่กระทรวงสาธารณสุขก็ได้ผลักดันเข้าครม.แต่ว่ามันหายไปแล้วนะคะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เบื่อการเมืองว่ามันพอเปลี่ยนรัฐบาลก็เรื่องแต่ละเรื่องก็จะหายไป ได้ผลักดันให้วันอาทิตย์เป็นวันครอบครัวคุณจอมคะ โดยทำกิจกรรมเป็นกิจกรรมตัวอย่างคือเช้าเนี่ย ก็ เข้าวัด หรือว่าศาสนาอื่นก็เข้าไปตามศาสนาเข้าเข้ามัสยิดเข้าโบสถ์ก็แล้วแต่สักตอนเช้า ตอนกลางวันก็ไปทำกิจกรรมร่วมกัน อาจจะไปทานข้าวด้วยกันกลับมาทำข้าวกับข้าวที่บ้าน อาจจะไปช้อปปิ้งกับครอบครัวก็แล้วแต่คนอยากจะชอบ อาจจะไปออกกำลังกายก็แล้วแต่นะคะ แต่ตอนเช้าเนี่ยหน้าที่จะพาเด็กๆลูกหลานเนี่ยเป็นวันครอบครัวเนี่ยเข้าใกล้ชิดพระศาสนามากขึ้นนะคะ เป็นไปได้ไหมคะ เราอาจจะชวนกันไหมคะ ว่าเราหาที่อย่างเนี้ยเราจองสนามหลวงทุกวันอาทิตย์ได้ไหมคะนะคะ แล้วเราก็ชวนกันมาทุกวันอาทิตย์นะคะ แต่ปีละครั้งของวันวิสาขะต้องจัดให้ยิ่งใหญ่ ดิฉันเนี่ยเพิ่งกลับมาจากโรม เพิ่งทราบนะคะ คือ จริงๆแล้วดิฉันโตจากโรงเรียนคริสต์ นะคะแต่ตัวเองเป็นพุทธนะคะ โตจากเซนโยแล้วก็อาจารย์ที่สอนเนี่ยค่ะก็ไปเป็นหัวหน้าแม่ชีของทั้งโลกเลยอยู่ที่วาติกัน ดิฉันได้ไปโรมมาแล้วก็ไปเห็นมาว่าไม่เคยไปบังเอิญเที่ยวนี้ตรงกับวันอาทิตย์ ก็ได้เห็นสิ่งที่ตรงกับใจ คือบนลานที่หน้าวาติกันเนี่ยที่เราเคยไปยืน action ถ่ายรูปเนี่ยเป็นเก้าอี้เต็มไปหมดเลยเก้าอี้พับเนี่ยนะคะง่ายๆเป็นหลายพันตัวคือเต็มลานเลย ก็ถามเขาว่ามันเอ่อเขาเพิ่งมีกิจกรรมอะไรเขาบอกอ๋อเขาตอนสันตะปาปาเบเนดิกต์เนี่ยได้เปิดให้มีพิธีสวดทุกวันอาทิตย์ คนจะเต็มลานหลายๆพันคนเลยนะคะดิฉันคิดว่าน่าจะห้าพันได้ลานนั้น แล้วเขาก็มาสวดกันถามเขาว่าคือตอนที่ไปเนี่ยเขาสวดเสร็จละแต่เห็นเก้าอี้ยังวางอยู่เพราะไปช่วงบ่าย ก็ถามว่าแล้วคนมาเต็มไหมเขาบอกเต็ม แล้วเราล่ะคะ อย่างศาสนาอิสลามเขาก็จะไปเมกกะกันทั้งปีปีหนึ่งไปครั้งหนึ่งก็จะไปกันเป็นหลายๆล้านคนแล้วเราเนี่ยเป็นประเทศพุทธที่น่าจะเข้มแข็งมากเพราะว่าในสายตาของชาวโลกนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะจัดกิจกรรมประจำปีแบบนี้ค่ะ นะคะ เป็นวิสาขบูชาเนี่ยนะคะถ้าเราจะเป็นวันสำคัญปีละหนึ่งครั้งเนี่ยเอาให้มันโด่งดังเป็นเหมือนกับว่า นักท่องเที่ยวหรือว่าชาวต่างประเทศเนี่ยเขากล่าวขวัญว่าต้องมาดูพิธีสวดมนต์นั่งสมาธิหรือตักบาตรใหญ่ๆของบ้านเราเนี่ย เหมือนกับที่เวลาเขานึกถึงพวกประเทศในลาตินอเมริกาอเมริกาใต้เขานึกถึงงานคาร์นิวัลต่างๆเขาอยากจะไปเห็นอย่างนั้นให้เขามาดูเราได้ไหมคะว่าเราจัดสวดมนต์จัดนั่งสมาธิใหญ่ที่สุดนะคะปีหนึ่งปีครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นฤดูที่ชาวพุทธทั่วโลกอาจจะมาร่วมกับเราได้นะคะแต่สำหรับแต่หนึ่งอาทิตย์เนี่ย วันอาทิตย์เรามาร่วมกันเราอาจจะเริ่มกันจากที่นี่มาขอเอ่อใช้สถานที่ทุกวันอาทิตย์ที่กว้างๆใครอยากมาพาลูกหลานมาไม่ยาวสั้นๆนะคะสักชั่วโมงหนึ่งกิจกรรม ก็อยากจะฝากแล้วก็ยุยงเชิญชวนนะคะเผื่อว่าจะช่วยกันทำส่วนที่คุณจอมได้เกริ่นไว้แล้วเนี่ยนะคะดิฉันได้เรียนว่าขออีกนิดนึงว่าเรื่องของการไปบูรณะปฏิสังขรณ์ที่ประสูตินั้นเนี่ย สิ่งที่ยอมสิ่งที่รัฐบาลเนปาลแล้วก็ยูเนสโกยอมเนี่ยก็คือความไม่ยอมของเรา เขาถึงยอมความไม่ยอมของเราความสู้ของเราเขาจึงต้องยอมนะคะในที่สุดโอกาสนี้เป็นของคนไทยดิฉันก็เลย ที่บอกว่าจะ สร้างจัดสร้างพระพุทธรูป ปรางประสูติหรือพระพุทธเจ้าน้อยเนี่ยเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการบูรณะครั้งที่สามเนี่ยนะคะที่จะอยู่เป็นพันพันปีเหมือนกับเสาหินอโศกและจารึกว่าเป็นการบูรณะด้วยพลังศรัทธาของพี่น้องพุทธศาสนิกชนชาวไทยถวายเป็นพุทธบูชาแล้วก็ถวายเป็นพระกุศลแก่ในหลวงและก็พระราชินี ของเราด้วยเนี่ยนะคะ ดิฉันเลยจัดทำแผ่นทองนะคะก็ขอขอกราบขออภัยไม่ไม่ไม่อันนี้ค่ะอันนี้ของพระคุณเจ้าจะอยู่ด้านด้านหลังนี้นะคะ ไปขออนุญาตขยายความเรื่องแผ่นทองนิดนึงว่าแผ่นทองที่ทำเนี่ยจะเป็นแผ่นทองที่มีลักษณะยาวกว่าปกติเพราะเอาไว้ให้ตัดด้านล่าง ด้านล่างเนี่ยจารึกอาสภิวาจาพระพุทธเจ้าที่ได้เปล่งวาจาเป็นปณิธานในการเกิดของพระองค์ท่านว่าเราเป็น ผู้เราเลิศที่สุดในโลกเราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลกเราเป็นผู้เจริญที่สุดในโลกชาตินี้ชาติสุดท้ายภพอื่นย่อมไม่มี โดยแผ่นทองทั้งหมดเนี่ยได้นำไปทำพิธีพุทธาภิเษกที่ตรงที่ประสูตินะคะในวิหารมายาเทวีแล้วก็นำกลับมาเพื่อให้คนร่วมทำบุญ โดยที่ก็คิดว่าจะทำยังไงให้คนเนี่ยได้มีอะไรสื่อจากลุมพินีมาถึงถึงผู้ที่ทำบุญได้ก็เลยทำแผ่นทองตรงนี้ขึ้นเพื่อที่จะให้ตัดส่วนที่เป็นอาสภิวาจาเก็บไว้บูชานะคะก็แล้วก็มีทำมีพระนะคะ ที่เป็นที่ระลึกก็เลยเรียนว่าเราก็เลยเปิดให้ร่วมทำบุญที่จะบูรณะในเฟสที่สามเนี่ยด้วยด้วยพระและแผ่นทองนะคะมีรายละเอียดที่เต็นท์ด้านหน้าด้านขวามือนะคะซึ่งเป็นเต็นท์ลุมพินีมีประวัติแล้วก็มีรูปภาพของการบูรณะ ก็ขออนุญาตว่า เป็น บุญกุศลครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะเราคนละนิดคนละหน่อยเราร่วมกันเพื่อที่จะถวายเป็นพุทธบูชาการทำบุญครั้งนี้เนี่ยครบสามประการคือหนึ่งถวายเป็นพุทธบูชาณที่ประสูติในชีวิตหนึ่งของเรานะคะสอง เราอยู่บนแผ่นดินนี้ด้วยความสุข สงบได้เนี่ยเรามีในหลวงและพระราชินีที่ทรงพระคุณอันประเสริฐก็เป็นการทำบุญถวายเป็นพระกุศลแด่พระองค์ท่าน และประการที่สามก็คือเป็นการ ทำบุญเพื่อ ตัวเราเองแล้วก็ครอบครัวของเรานะคะก็เลย ขออนุญาตกลับเรียนรายละเอียดแล้วก็ขอกราบอนุโมทนากับทุกท่านนะคะเรามาช่วยกันลองลองยุกันนะคะจัดงานทุกวันอาทิตย์เอาไหมคะนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณหญิงครับ ฟังคุณหญิงแล้วรู้สึกว่าไม่อยากให้คุณหญิงต้องหยุดที่จะต่อสู้นะ <laughs> อยากให้ต่อสู้ต่อเพราะว่าให้นิสัยเดิมๆยังอยู่นะคือสู้ไม่ยอมถอย <laughs> เพราะว่าเข้ามาสู่หลังจากที่ ทำนุบำรุงปูชนียสถานที่ทางลุมพินีแล้วก็น่าจะเรียบร้อยนะฮะแล้วจากนั้นก็สัญญาว่าจะกลับเข้ามาสู่วงการเมืองอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมฮะเพราะว่าท่านไม่ได้บอกว่าจะวางมือทันทีนะฮะแต่ว่าหลังจากเสร็จงานการช่วยทำนุบำรุงพุทธศาสนาแล้วเนี่ยก็จะกลับเข้ามาสู่การเมืองอีกครั้งหนึ่งก็ เป็นกำลังใจเดี๋ยวเดี๋ยวจะไงช่วยเชียร์เหมือนกัน
อะไรนั่น เขาเรียกเขาเรียกอะไรนะเว้นวรรคเนี่ยเว้น
อ๋อเว้นวรรคเว้นวรรคหลังจากทำทำบุญทำบุญเสร็จนะ แล้วก็เราก็คงจะต้องช่วยเชียร์อีกทีแล้วก็เป็นความหวังเหมือนกันนะครับว่าถ้าจะให้พุทธศาสนาแข็งแรงแล้วก็มั่นคงแล้วมีการส่งเสริมกิจกรรมที่มีความเข้มแข็งแล้วก็มากมายขึ้นเนี่ย วิสัยทัศน์ทางการเมืองของนักการเมืองอย่างคุณหญิงเองน่าจะมีส่วนอย่างสำคัญในการที่ทำให้พุทธศาสนาเข้มแข็งแล้วก็มีการเผยแพร่อย่างอย่างอย่างกว้างขวางในสังคมไทยในอนาคตได้นะครับก็เป็นความหวังและก็ช่วยเชียร์ <laughs> ช่วยเชียร์ให้ให้เข้ามาสู่วงการเมืองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สู้ต่อไปนะครับ